สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะฮะ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมเป้ยนาเวงครับวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นนัดที่สองของรอบแบ่งกลุ่มนะครับผม ในการพบกันระหว่าง ทีมชาติอังกฤษครับพบกับทีมชาติสกอตแลนด์นะครับซึ่งคู่นี้ถือว่าเป็น คู่ ถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นเลยนะฮะ สกอตแลนด์สกอตแลนด์กับอังกฤษนะฮะถือว่าเป็น เพื่อนบ้านกันนะฮะ ซึ่งการจำลองการแข่งขันแมตช์นี้ครับผมใช้เกม FIFA 21 นะครับตั้งค่าให้ เอ ไอ แข่งกันเอง โดยเป็นผมเป้ยนาเวงครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านรับชมเช่นเดิมนะครับผมรักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถ คอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะฮะ และที่สำคัญครับคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ก็ผมขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม ในการแข่งขันครั้งนี้ครับถือว่าอังกฤษถือว่าได้เปรียบทีมอื่นเลยนะเพราะว่า สามนัดแรกในรอบคัดเลือกก็ในรอบแรกก็แข่งที่บ้านอังกฤษหมดเลยนะฮะ ส่วนถ้าเข้ารอบ น็อกเอาท์ไปก็เล่นที่อังกฤษหมดนะฮะจนถึงนัดชิงนะฮะ ถ้าอังกฤษเข้ารอบไปได้นี่ถือว่าโอ้โหได้เปรียบทีมคู่แข่งอย่างเยอะเลยนะเพื่อน วันนี้อังกฤษมาระบบ สี่ สาม สาม นะฮะในลูกมีด้านของแรดฟอร์ดครับแฮร์รี่เคนแล้วก็ ซานโชนะฮะ กองกลางนี่เจมส์ แมดิสันนะฮะ มีฟิลิป และนี่ทีมด้านของทีมชาติสกอตแลนด์นะฮะ สกอตแลนด์ครับวันนี้มาระบบ ห้า สาม สอง นะฮะ ตามเนื้อผ้าตามฟอร์มต่างๆนี่ถือว่าอังกฤษผลงานดีกว่าเยอะนะฮะรวมทั้งตัวผู้เล่นนะ แต่ถ้าสองทีมนี้เจอกันเมื่อไหร่นี่โอ้โหใส่เต็มเหนียวแน่นอนนะฮะ เอาละครับยูโร สองพัน ครับนัดที่สองทั้งสองทีมเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ เป็นทางฝั่งของอังกฤษครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกฮะวันนี้ครับทีมชาติอังกฤษครับมาชุดเสื้อสีขาวครับกางเกงสีดำบุกจากซ้ายไปขวานะ ส่วนด้านของทีมชาติสกอตแลนด์ครับวันนี้มาชุดเสื้อสีน้ำเงินนะฮะ บุกจากขวาไปซ้ายครับเอาฟิลเฟนนะฮะ มีฟิลจากแมนซิตี้ครับให้บอลที่แฮร์รี่เคน ซันโชครับ โฟเดน ตวัดเข้าในมาติดทางด้านของแม็กโทมินีฮะ โรเบอร์สันครับหลบมาได้สวยฮะพาบอลตะลุยขึ้นมาเอง วางยาวมาบอลอยู่ที่สกอตแลนด์ฮะแม็กกินครับคืนมาที่แม็กโทมินี แม็กโทมินีนี้จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะ เอาครับวอลเกอร์เก็บบอลได้ครับให้มาที่มิงฮะ วอลเกอร์ เปลี่ยนแกนครับมาที่เมสันเมาส์ครับ ขออภัยด้วยนะรายชื่ออาจจะไม่ตรงของจริงยังไงนะเพราะว่า ตัวเกมไม่อัปเดตผู้เล่นให้นะ <laughs> ก็เลยไม่ใช่สเปดผู้เล่นตัวจริงแรกของทางทีมชาติชุดปัจจุบันนะฮะ แรดฟอร์ดครับไปมาที่แฮร์รี่เคนนะครับตัวคูเปอร์สกัดไม่ได้ โอตาเนียลครับวางยาวมาติดทางด้านของทิปเปีย แรดฟอร์ดนะคืนที่ทิปเปีย ฟิลิปครับ มีฟิลจากลีดยูไนเต็ดนะ ยกเข้ามาอัพมาคัสแรดฟอร์ดไหลมาฟิลิปกดด้วยขวาเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ทีมชาติอังกฤษขึ้นนำแล้วนะฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์ อังกฤษขึ้นนำเร็วนะฮะ นี่ครับโอ้โหแรดฟอร์ดถือว่าจ่ายมาสวยนะจังหวะสอดขึ้นมาของฟิลิปนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ขอไปฮะกดผิดครับผม <laughs> ในนาทีที่สิบสามนะฮะเอาครับเกมดำเนินต่อทางฝั่งสกอตแลนด์เริ่มเกมมาครับ แม็กโชครับให้ที่ดำ แฮนเล่ครับวางยาวขึ้นมา อังกฤษยังเก็บบอลได้ฮะ แม็กกิน แม็กกินยังมาได้ครับแม็กกินอดัม ครับโคดี้เก็บบอลได้ครับฟิลิป เมสันเมาส์ ชิปเปียครับ ให้ไปที่แฮร์รี่เคน ฟิลิปครับพาบอลขึ้นมา เมสันเมาส์ฮะ ยกโอ้โหติดแม็กคมิเน่แม็กเกเกอร์ครับหยอดมาลูกนี้ แม็กคมิเน่ ด้านซ้ายมาครับโรเบอร์สัน โรเบอร์สันครับดวลกับวอลเกอร์ฮะ โรเบอร์สันเปิดนี้ติดวอลเกอร์ครับยังได้ทุ่มนะฮะสกอตแลนด์ เอาครับบอลเก็บได้ครับแม็กเกเกอร์แต่ว่าอังกฤษแย่งบอลมาได้นะฮะ ซานโช แฮร์รี่เคน ย้อนเข้ามาที่ฟิลิปนะฮะ ทิปเปียเก็บบอลได้ครับ แรดฟอร์ด ให้ทางด้านของแฮร์รี่เคน ไขว้ที่แรดฟอร์ดนะ ย้อนขึ้นมาที่ฟิลิป เอาครับโฟเดน โฟเดนมาด้านขวาสุดไม่ทันนะซานโชนี่บอลออกหลังไปฮะ ลูกตั้งเตะครับของสกอตแลนด์นะฮะ มาเชลครับวางยาวขึ้นมาโรเบร์ตสันเก็บได้ฮะ แม็กเกเกอร์ แม็กกินครับ มาด้านซ้ายสุดครับวอลเกอร์ยังโหม่งสกัดไม่ได้นะ ตอนนี้ภาพรวมของอังกฤษดีกว่านะฮะตอนนี้ แล้วก็นำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ ตอนนี้ครับก็ผ่านครึ่งชั่วโมงแรกมาแล้วนะฮะ ฟลิปครับยัดเข้ากลางมา ชิปเปีย ซันเมาส์ฮะ แฮร์รี่เคนตรงนี้ดักได้ครับแฮนเล่โยนมาอดัมครับ แม็กเกเกอร์เล็กอดัม โอโตเนล แม็กกินฮะ ตอนนี้สกอตแลนด์พยายามเคาะบอลขึ้นมานะนี่ครับ หลังจากสามสิบนาทีมานี่สกอตแลนด์เกมดีขึ้นแล้วหลุดมาด้านข้างนะที่ด้านของอาดัมตรงนี้ล็อกเข้าไหนกดซ้ายโอ้โห เอายังอยู่ฮะลูกนี้แม่ โอ้ยกดผิดแล้วฮะขออภัยครับ ลูกเตะมุมของสกอตแลนด์นะฮะ โรเบร์ตสันเปิดเข้ามาครับโฟเดนโหม่งสกัดไว้ได้ โอโตเนล คูเปอร์ครับตอนสกอตแลนด์ครับเริ่มทำเกมขึ้นได้ดีขึ้นเยอะเลยครับนี้ แฮนเล่กระชากหลบมาหนึ่งคน แม็กกินนะ พลิกได้ไหมจะมีแม็กกินโอ้โหด่านสองไม่ผ่านทิปเปียนะ ซันโชครับ แฮร์รี่เคนมาพลิกได้ครับ มาด้านซ้ายสุดนะฮะทางด้านของแรดฟอร์ดครับพาบอลจี้เข้ามา แรดฟอร์ดต้องคืนมาที่ทิปเปียทิปเปียตบเข้าในแฮร์รี่เคนครับย้อนมาที่ฟิลิป โฟเดน เอาครับซานโชไหลมาแฮร์รี่เคนเล่นกับซานโชจังหวะนี้แฮร์รี่เคนยังไงยึกยักอยู่ จ่ายมาติดก่อนที่เข้าทางครับซานโชกดด้วยซ้ายโอ้โหเบาไปหน่อยนะแม่ มาแชร์คว้าบอลไปได้ฮะ ตอนนี้จะหมดครึ่งแรกต้องดูว่ากรรมการทดกี่นาทีนะฮะ ทดหนึ่งนาทีครับผม ลูกนี้โอ้โหซานโชจะยิงว่าแย่งได้ทันนะสกอตแลนด์ แล้วก็ทดครบหนึ่งนาทีนะผู้ตัดสินนะครับเป่านกหวีดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกเลยนะฮะ ก็เป็นทางด้านทีมชาติอังกฤษครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับเพื่อนๆ เอาละครับเริ่มครึ่งหลังกันเลยนะฮะ ต้องดูครับว่าครึ่งหลังครับอังกฤษนะฮะ โดยเกรดเซาเกตนะฮะจะแก้เกมในครึ่งหลังไงเพราะว่าหนึ่งลูกนี่คือโอ้โหยังหวาดเสียวอยู่นะฮะ เริ่มหลังมานี่อังกฤษบุกเลยนะฮะแฮร์รี่เคน โฟเดนครับเล่นกับฟิลิป เอาเมสเมาครับ แฮร์รี่เคน ต่อมาที่คาวินฟิลิปฮะ เอาครับตรงนี้แฮร์รี่เคนโอ้โหจะยิงว่าติดธนาคูเปอร์ฮะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะรายชื่อตรงนี้อาจจะไม่ตรงกับของจริงยังไงซึ่งก็มีหลายคนที่หลุดจาก ทีมชาติอังกฤษนะฮะ ซึ่งตัวเกม FIFA 21 ยังไม่อัปเดตทีมชาติยังไงก็ขออภัยเพื่อนด้วยนะฮะผมเอาครับโจนสกอตแลนด์หลุดขึ้นมาแม็กกิน หลุดมาด้านขวาแม็กกินปาดมาเสาสองโอ้ยแม็กเกเกอร์ โอ้ยลูกนี้ยิงข้ามคานได้ไงฮะโอ้ย โอกาสทองฮะสกอตแลนด์พลาดไปอย่างน่าเหลือเชื่อนะแม่ อังกฤษก็รอดตัวไปนะฮะ แฮร์รี่เคนฮะ เอาครับแรดฟอร์ดเก็บบอลได้ครับแรดฟอร์ดพาบอลขึ้นมาเลยฮะ แรดฟอร์ดมองเข้าในแล้วเปิดมาเสาไกลเรียบร้อยครับ อังกฤษขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์แล้วฮะ จนได้ครับผม ของจริงนี่แมสันเมานี่ไม่น่าจะติดนะฮะ เรียบร้อยครับ สองศูนย์นะฮะ อังกฤษก็เล่นง่ายนะครับทีนี้ ตอนนี้ครับงานหนักนี่ตกอยู่ทางสกอตแลนด์นะฮะ แม็กกินครับคือมาที่คูเปอร์อดัมครับหยอดเข้ามา นี่ครับพลาดจากโอกาสที่ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับเป็นโดน สองศูนย์ สกอตแลนด์ครับโอ้ เอาเกมมันจบมาดูกันต่อครับเพื่อนๆอังกฤษดักได้ทิปเปียครับ โฟเดน มาด้านขวาสุดครับที่คายวอลเกอร์ ฝากบอลที่โฟเดนนะ คาวินฟิลิปครับ ให้มาที่แฮร์รี่เคนลึกไปหน่อยฮะ แฮนเล่ครับดักได้ครับ เชนี่กระดกขึ้นหน้ามา เอาครับสกอตแลนด์เก็บบอลได้แม็กกินแทงยาวมาอดัมครับ ตอกส้นนะครับ จังหวะนี้ทำให้สวยวันนี้ยิงด้วยซ้ายโอ้โหแต่ว่าตรงตัวนะของโป๊ปนะแม่อดัมครับ แมสันเมาดักได้ครับมาที่ลาอาของไทยเป็นแรดฟอร์ดนะ เคน ฟิลิปครับ โฟเดน สวยจังหวะนี้ครับแฮร์รี่เคนก็โดกด้านขวาที่ซานโชไม่ถึงติดทางด้านของโรเบอร์สัน ลีเคนครับเปลี่ยนแกนนะครับแต่ว่าโดนดักได้ครับโดยออนเนล ตอนนี้ครับกำลังจะเข้าสู่ช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ ตอนนี้สกอตแลนด์ครับพยายาม เพิ่มเกมลุกขึ้นมานะเอาลูกนี้ล้ำหน้าไหมไม่ล้ำนะเอาแต่ว่าโอ้โหผู้ตัดสินครับโยกธงแล้วนะฮะ นี่ครับจังหวะล้ำของอดัมนะโอ้โหล้ำสองตัวจังหวะนี้ เอาครับเปลี่ยนตัวครับอังกฤษครับส่งดีแคนไลท์ลงมาแล้วนะฮะ มิงครับ วางบอลยาวตรงนี้ สกอตแลนด์เก็บบอลได้ครับมาที่ด้านแม็กโชมิเน่ หยอดเข้ากลางมาอดัมใช้ตัวบังแต่ว่าไม่รอดนะ อังกฤษยังช่วย กันในเกมรับได้ดีนะฮะ ทิปเปียบังอาครับจังหวะนี้แลนฟอร์ดมีพื้นที่นะฮะ แต่ว่าย้อนมาที่ทิปเปีย ฟิลิป ให้มาที่แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนนะฮะ เล่นกับซานโช วอลเกอร์ โฟเดนครับ แฮร์รี่เคนครับมาที่เขาฟิลิปออกมาที่ขวาสุดที่ซานโช ซานโชโดนสกิดนิดนึงฮะ คูเปอร์ครับแทงมาตรงนี้อดัมครับไปมาที่แม็กเกอร์ ด้านซ้ายสุดเติมมาแต่ว่าโอ้โหตรงนี้ต้องดูลายดีนะฮะ แต่ก็เป็นบอลของอังกฤษนะฮะ โฟเดน มาด้านซ้ายครับแรดฟอร์ด ตอนนี้เขาก็สู่ช่วงท้ายของเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ ทิปเปียครับ แฮร์รี่เคน แม็กเกเกอร์ ให้ยาวมาไม่ถึงฮะติดวอลเกอร์ซะก่อน ฟิลิป โฟเดนแทงมาที่แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนไหลต่อโฟเดนโอ้ยนี่ติดบล็อกโอ้ยมาเชลลิสกัดไปได้นะ เอามีการเปลี่ยนตัวทางด้านของสกอตแลนด์นะ ส่งแนวรุกลงมาครับแล้วก็ถอดแฮนเล่ครับออกไปนะฮะ ครึ่งหลังครับเหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะฮะ อังกฤษครับกำลังจะคว้าสามแต้มนะฮะตอนนี้ แม็กโทมิเน่ครับ จ่ายมาสวยอดัม ฉีกมาด้านข้าง ครึ่งหลังกรรมการทดสองนาทีนะเพื่อน แม็กโทมิเน่ครับจะจ่ายนี่ติดดีแคนไลท์ฮะ แม็กโทครับย้อนขึ้นมาที่ทางด้านของคูเปอร์ แม็กกิน แล้วก็ทดครบสองนาทีแล้วนะฮะ อ่าผู้สีกระเป๋าในเวลาการแข่งขันครับจบเกมครับอังกฤษชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะฮะ ในเกมจำลองการแข่งขันนะส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปนะวันนี้ผมเปิ้ลนาเวงขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า